สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอี่ยไผ่ล้อมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ดูแพะหลวงพ่อลัดวัดหนองกระบอกนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือแพะหลวงพ่อลัดเนี่ย พุทธคุณ นะครับผมก็คือหนึ่งเลยนะ ช่วยกันคุณไสยพวกไสยศาสตร์อะไรพวกนี้ครับผมก็กันของนะครับผมสองก็คือหนุนดวง ใครที่ดวงตกอยู่พวกนี้ก็คือใช้แพะหนุนดวงได้ครับผมสามก็คือเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์นั่นเองครับผมสี่ก็คือค้าขายของอะไรพวกนี้ครับผมค้าขายดีมากครับผม ห้าก็คือเหมือนกับโชคลาภเราจะมีพวกลาภลอยอะไรพวกนี้ครับผม ประมาณนั้นครับผม หลักของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปกับผมแต่ตัวจริงเนี่ยผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวจริงแพะหลวงรัฐนี่หายากมากนะครับเพราะว่าแพะชุดหนึ่งเนี่ยแกะแค่200 ถึง 300 ตัวนะครับผมไม่ได้เยอะแบบเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกับเหรียญปั๊มพวกนั้นนะครับผม มาครับวันนี้ก็มาต่อกันที่แพะ เขาเรียกกันว่าแพะ ศีลครูตุ๋ย ศีลครูตุ๋ยเป็น คนจัดสร้างนะครับผม ครูตุ๋ย แพะครูตุ๋ยตัวนี้ คุณดูคุณลองพิจารณา อันดับแรกรู้ศีลก่อนนะรู้ศีลปั๊บทำไงที่ผมสอน รู้ศีลแล้วก็ดูคราบไขนี่คุณดูนี่ แพะตัวนี้เนี่ย คุณดูเก่าไหม ดูคราบไขขึ้นไหมคุณดูไขไหม ดูคราบไขไหม ดูคราบไขขึ้นไหม ดูคราบไขมัน คุณดูริ้วรอย ดูริ้วรอยพวกนี้เห็นไหม มันขึ้นเสี้ยนนะพวกนี้เห็นไหมมันขึ้นเส้นคราบไขคราบอะไรพวกนี้ดูตรงตาไหม ตาเนี่ยคือดูง่ายมากอะดู ดูตรงตาไหม เห็นไหมมันต้องมีไขที่ผมสอนนะมันต้องมีไข ต้องมีไขขึ้นเห็นไหม เห็นไหมคุณดูไขเห็นไหม แล้วคือตัวเนี้ยมันเก่ามากครับ คาบเรียกว่าคาบ ยังไงอ่ะ มันเขาควายมันเก่าแบบ มันจะขึ้นฝ้าเงี้ยคือเหมือนกับว่าขึ้นเสี้ยนเรียกว่าเสี้ยนเห็นไหม ดูตามัน ดูตาตามซอกอะไรที่ผมสอนไปนะดูอะไรดูข้างล่างอ่ะ เห็นไหม ในซอกพวกนี้มันต้องมีไข่ไหมดูดิเนี่ยมันลึกนะเห็นไหมเห็นไหม มันไม่ต้องไปดูอะไรเลยดูแค่นี้ดูไข่ดูฝั่งดูฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหม นี่ครับจุดพิจารณาผมบอกจุดพิจารณา เก๊แท้พวกนี้เห็นไหม คราบไข่พวกนี้ ดูคราบไข่พวกนี้ ดูคราบไข่ ดูคราบไข่เสร็จปั๊บก็นี่ที่ผมสอนนะดูนี่ คุณดูนี่ คือมันกร่อนหมดแล้วคือเขาควายมันเก่าใช่ไหมมัน ขึ้นเสี้ยนขึ้นเลยไหมเสี้ยนเก่าต้องแบบนี้นะเห็นไหมเสี้ยนเก่าขึ้นแบบนี้เห็นไหม แล้วมันก็ก่อน นะคุณดูแล้วมันก็ก่อน นะก่อนในตัวมันเองแตก คุณดู คราบไข่ครับอะไรพวกนี้คุณดูใช่ไหม คุณดูตรงนี้เห็น ไหม คือมันต้องมีครับผม มันไม่มีก็ของปลอมอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ตามซอกอะไรพวกนี้มันต้องมีจุดให้เราดูไหม ให้ดูมันแตกลั่นนะคุณดูมันความเก่าเร็ว มันแตกลั่นของมันเองนะตอนนี้ ตัวนี้ก็คือปลัดเจริญท่านก็แกะเหมือนกันนะเป็นคนแกะให้กับครูตุ๋ยเอาไปทำตัวอย่างแพะ ตอนที่ครูตุ๋ยบวชอยู่ที่วัดหนองกระบอกครับผมปี 2505 ครับผมตัวนี้ เพราะ ว่า คนที่เขาได้มานะคือเขายังมีชีวิตอยู่ครับผมเขาก็ นี่ครับผมเขาก็บอกกันมา ตัวนี้เป็นตัวตำนานเลยในคนในแผ่ล้อมเลย ผมนี่ ปลัดเจริญท่านแกะแล้วท่านก็มอบให้กับครูตุ๋ย ครูตุ๋ยเป็นตัวแบบครูตุ๋ยว่าไม่ต้องการให้เหมือนคนอื่นต้องการให้แบบเป็นรูปแบบของท่านเอง ท่านก็แกะเป็นตัวอย่างมาให้ เอาไปแกะแพะครูตุ๋ย ตัวจะล่ำมากตรงนี้ล่ำ หนาตึบไหมครับผม ดูคุณดู เนี่ยรอยเสี้ยนนะ รอยขาวแตก เก่าครับปี 2505 ตัวนี้ ดูความเก่า ดูรอยเครื่องมือ ดูคราบไข่ครับอะไรพวกนี้ ดูเจาะเราต้องดูให้ละเอียดนะใช่ไหมครับผมเราต้องดูให้ละเอียด แล้วเราจะได้ไม่พลาด ไม่มีใครต้มเราได้ครับผมคือถ้าเราเป็นถ้าอย่างไม่มีใครต้มเราได้ ผมบอกเลยตอนนี้แพะเก๊ระบาดเลยผมไม่ ที่ผมทำคลิปออกมานี่คือผมไม่ชอบนะผมบอกตรงผมไม่ชอบ พวกทำของเก๊ออกมาหลอกขายเสียชื่อคนบ้านผมหมด คนระยองไม่หลอกลวง ผมคือมันเสียชื่อบ้านเรา คนระยองครับผมก็เลยต้องทำคลิป เผยแพร่ความรู้ให้เพื่อนๆจะได้ไม่ถูกต้มถูกหลอก เห็นไหมคุณดูเห็นไหมคุณดูนี่ คราบไข่ดูคราบความเก่าไหม ขึ้นเนี่ย เจ้าของเขาแขวนเขาก็ใช้อยู่นะเขาแขวนเลี่ยมอยู่ เลี่ยมใช้ตั้งแต่ปี 2505 นั่นแหละเขาก็แขวนเขาเรื่อยมา ไหมคุณดูดิ คุณดูคราบไหม เนี่ย มันก่อนหมดแล้วอ่ะคือมันก่อนนะเห็นไหมนี่ขนาดเขาแขวนเขาเลี่ยมไว้นะ มันก่อนหมดแล้วคุณดูรอยข้อมือไหม คือมันดูง่ายอ่ะครับผมคือมันดูง่ายนะดูรอยพวกนี้ ผมถึงบอกว่าแพ้เล่นไม่ยากครับผม เห็นไหม คุณดูความเก่าดูอะไรพวกนี้สวยมากตัวจริงนี่สวยมากครับผม ก็ใครมีอยากจะออกให้ผม ก็ส่งมาครับผมติดต่อมาทางเบอร์ก็ได้ ทางไลน์ก็ได้ยินดีรับเช่าหมดครับผมถ่ายรูป ไม่ต้องชัดมากครับผมแค่เห็น ผมก็โอเคแล้วครับผม ก็เช่าแล้วครับผมไม่ต้องอะไรมาก ครับผม โอเคผมวันนี้ก็จบคลิป เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ